ลุกแล้ว ลุกแล้ว โอ้ บรรยากาศ สวนผักครับ มะเขือเทศ กะหล่ำ อันนี้ก็จะเป็นอิหยังเกาะ ถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาวครับ มีต้นกล้วย ผลไม้กินได้หลายๆ ชนิด หนองน้ำ มีต้นหยัง มะขามแปร โอ้ บรรยากาศดีเด้อพี่น้อง วันอาทิตย์กำลังจะตกดินนะครับ บักบวบ โอนโตนเลย บ่อปลานิลครับ เป็นตานั่งกึบดีบ่พี่น้อง ศาลาข้างน้ำ ข้างทุ่งนาเลยเด้อครับ โอ้ คันบรรยากาศหว่านข้าวเนาะ ข้าวเหลือง คือสิงามเนาะครับเนาะ บ้านนานกเขียนนะครับ ตำบลหนองโน มีกกบักขามไว้เอาบักส้มใส่ต้มไก่พร้อม บ้านนานกเขียน ตำบลหนองโน อำเภอเมืองมหาสารคามครับ วิถีเกษตร